สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค เอ่อ วันที่สามค่ะ วันพรุ่งนี้มีคิวว่างอยู่นะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็เช็คคิวกับทางพี่น้ำปั่นได้เลย หรือว่าใครที่จะออเดอร์น้ำหอม สี่ควีนสี่กลิ่นนี้นะคะ ของอลิสาก็สามารถออเดอร์กันมาได้นะจ๊ะ กลิ่นหอมทุกกลิ่นอันนี้จริงๆ แล้วก็ฉีดแล้วเนี่ยติดทนนานจริงๆนะคะ ฉีดแล้วก็คือแบบอยู่ได้นานฉ่ำๆ หอมๆฟุ้งๆ ไปเลยกันทีเดียว สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี โอเคไหมคะ อืม แล้วไงต่อ ก็ แอด ไอ ดี ไลน์ มาที่ อลิสาขีดกลาง เอส เก้าสอง นะจ๊ะ อันนี้ อือฮึ ไป โอ้ย เดี๋ยวดูกันค่ะว่าชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง Nine of Cups เก้าถ้วย Nine of Swords เก้าดาบ The Hierophant Five of Swords ห้าดาบ The Moon โอเค สำหรับชาวธาตุดินนะคะ คนที่คุณคุยนึกถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เอ่อ เป็นชาวราศีพฤษภด้วยก็ได้หรือกรกฎด้วย โอเค ดูจาก feel ก็เหมือนชาวธาตุดินนะคุณดูพยายามทำตัว happy จิกกี้ดิกอยู่นะ อาจจะเป็น feel แบบว่า เออ ให้ความสำคัญกับตัวเองหรือว่าทำอะไรในสิ่งที่เรา happy เราก็ทำโดยที่อาจจะไม่ได้คาดหวังหรือว่าดู ดูเหมือนพยายามจะจะปลงปลงปล่อยปล่อยอะไรบางอย่าง แต่มันเป็นเหมือน feel แบบ เรียกอะไรวะ เหมือนทำตัวให้มีความสุขทั้งๆที่ในใจไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ เพราะว่า อืม บางทีที่ผ่านมาคุณเนี่ยน่าจะอยู่ในภาวะความสัมพันธ์ที่มีการทอดทิ้งกันมา เดินออกมาในความสัมพันธ์อะไรจากใครคนใดคนหนึ่งที่แบบ เออ เราอยากจะจริงจังซีเรียสอะไรกับเขาไง แต่ก็แบบ อืม บางทีเราอาจจะไม่ได้ไปต่อเขาในแง่นี้ คนคนนี้เป็นคนที่เราดูซีเรียสเราต้องการเขาเหมือนกัน แต่ว่าพอมีการห่างเหินอะไรกันไปด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ คุณดูพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขแหละค่ะ แต่ประเด็นก็คือมันก็ยังมีความคิดเยอะผสมผสานกันอยู่ในแง่ที่ว่า ความสัมพันธ์ที่แม่งจะกลับมาดีอะไรกันได้ไหม ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อเพราะอะไร คิดถึงเขา เรามีความคิดถึงคนที่เราห่างเหินมาหรือเขาห่างเหินจากเรามา ใช่ไหม เออ ฉันพูดถูก ห่างเหิน เราห่างเหินจากเขามา ชิบหายแล้ว อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวดูซิคนที่จะได้ดีมังกรประสบการณ์นึกถึงช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไร Five of Wands ห้าไม้เท้า อะไรวะเนี่ย The World Seven of Wands เจ็ดไม้เท้าค่ะ The Wheel of Fortune Empress ยังไงล่ะ มันก็ดูเป็น feeling ของความแบบ เหมือนกันท่ากันทาง มีการปิดกั้น มีอารมณ์ของความโบ๊ะบะบางอย่าง ห้าไม้เท้าเนี่ย คนคนนี้ก็ดูว้าวุ่นจิตว้าวุ่นใจเหมือนกันค่ะ ต่อให้สถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างจะแย่นิดนึงกับการที่แบบว่า อ่า เลือกที่จะไม่คุย เลือกที่จะปฏิเสธ เลือกที่จะบ่ายเบี่ยงในความสัมพันธ์ต่างๆ แต่มันเพราะมีประเด็นไงมันถึงมันเลยต้องเป็นอย่างเงี้ย แต่สารู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการเริ่มต้นอะไรกันใหม่กับคุณเหมือนกันนะ เพราะว่าคือตัวเขาเองอ่ะก็มองคุณในแง่ที่ว่าคุณก็เป็นคนที่ดีที่สุดสำคัญที่สุด หรือว่าเป็นคนที่แบบว่า อืม น่ารักใจดีกับเขาที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไอ้สาวว่ามีเหตุที่คุณกับเขาเนี่ยน่าจะทะเลาะหรือผิดใจหรืออะไรแล้วมันเลือกที่จะไป แต่ตัวธาตุดินเองก็พยายามจะเซฟอารมณ์ให้แบบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่อันนี้ก็ดูจะเรียกร้องเราเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ดูกันกันเราแบบดื้อๆด้วยอะไรมันก็เลยน่าจะยังไง จะต้องสไลด์เข่าเข้ามาแบบกราบง่ามอะไรอย่างนั้นเลยไหมหรือยังไงเอ่ย ดูเป็นวิถีของการดึงดันนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเดี๋ยวดูสิเออสถานการณ์ความรักของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ในช่วงของเดือนมิถุนายนหกเจ็ดเป็นไง The Devil Ten of Pentacles สิบเหรียญ Page of Cups เด็กถือถ้วย Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า Queen of Swords ราชินีถือดาบธาตุดิน เรามันสู้ชีวิตนะ พี่สามองว่าช่วงของเดือนมิถุนายนหกเจ็ดชาวธาตุดินเองก็ใช่ย่อย ใช่ย่อยในที่นี้คือเรามีความชัดเจนกับความต้องการของตัวเองอย่างแน่นอนจริงๆ คือมันเหมือนเราพยายามที่จะพึ่งตัวเองเราไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดู มันดูเหมือนต้องยอมเขาทุกอย่างเหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรวะ เหมือนเป็น feel แบบกูไม่ไหวแล้วนะกับความสัมพันธ์ถ้ามึงจะอะไรยังไงมึงก็ว่ามาแต่ถ้าคิดจะมาแบบทำให้ความสัมพันธ์มันแย่หรือดึงกูเข้าไปแล้วกูต้องประสาทแดกเหมือนเดิมทุกข์เหมือนเดิมกูไม่เอาแล้วเนี้ยเราเราค่อนข้างจะมีความขึงขังอะไรนะจุดๆนี้อยู่ อืมไอ้แต่ว่าตัวคุณอะน่าจะได้รับการขอโอกาสหรือมีคนอยากที่จะคุยอะไรกับคุณอยู่ แต่ประเด็นก็คือสิ่งที่คุณต้องการคือไม่ใช่แค่การมาออแอะมาอีออกับการที่แบบว่า เออหยอดหยอดมาเพื่อให้เรากลับไปคุย คุณต้องการอะไรที่มันชัดเจนมากแก่การ มากกว่าการง้อแบบเด็กเล็กเด็กน้อย สิ่งที่คุณต้องการคือ ถ้าจะทำ เรียกว่าถ้าอยากจะกลับมาความสัมพันธ์ต้องแน่น ความสัมพันธ์ต้องชัดเจน ความสัมพันธ์จะต้องจริงจังเท่านั้น ถ้าก่อนหน้านี้คุณกับเขาไม่มีสถานะหรือไม่ได้มีความชัดเจน สิ่งที่คุณต้องการจากคนคนนี้ คุณไม่ได้อยากได้ความรักแบบ เศษปลาเศษเศษหมูอ่ะ มันจะต้องแบบเออ มันจะก็ต้องสิบเหรียญต้องมีความมั่นคงแบบมั่งคั่งอะไรนิดนึง คือจะมาแบบเหมือนแบบดึงๆเข้ามา สนุกสนาน แล้วก็ออกไปให้แม่งเป็น Devil เหมือนที่ผ่านมาคุณไม่เอา หรือกรณีที่โอเคมันอาจจะมีความลึกซึ้งจิกิเดลอะไรกันอยู่ แต่แบบว่าเออกลับมาแล้วแม่งจริงจิกิเดลแต่แบบเป็นการจิกิเดลที่มันเหนื่อยๆหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็ต้องเหนื่อยคุณอีกกว่าคุณก็ไม่เอาอยู่ดี มันเป็นอารมณ์ของการที่ธาตุดิน เดือนมิถุนาคุณมัน strong คุณมัน powerful มากจริง <laughs> แล้วไงวะ โอ้ยร้อนอะแล้วไง สถานการณ์ของเอ่อพูดดีๆคนที่ชาวธาตุดินนึกถึงในช่วงของเดือนมิถุนายนหกเจ็ดเป็นไง มา อืม อีอย่างละอีตัวเนี้ยอะ Queen of Wands ราชินีถือไม้ เห็นอะไรปะ The Devil Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ Ace of Swords หนึ่งดาบ The Magician คุณระวังให้ดีเลยตัวเนี้ยตัวคนที่คุณคุยอ่ะ ไอ้สาวว่าโอเคเราอาจจะมีความเข้มแข็งหรือ strong กับสิ่งที่เราคิด แต่อีตัวคนที่เราคุย ก็ไม่ใช่แบบตัวเล็กตัวจ้อยอะค่ะ คือสักแค่รู้สึกว่าเลเวลเขาก็ไม่ธรรมดา บางทีก็อาจจะเป็นคนที่รู้หลบหลีก เป็นคนที่ control ความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ แล้วคนคนนี้สัเชื่อว่าเขายังมีความรู้สึกอะไรกับคุณอยู่ คุณยังเป็นคนที่เขาถูกจริตถูกใจอยากจะได้มาเนี่ยแหละค่ะ แต่ความสัมพันธ์ที่มันเป็น Devil เนี่ย แสดงว่าเขาเองก็ตัดคุณไม่ได้เหมือนกัน คุณก็มีความเย้ายวนยั่วเพศอะไรกับเขาอยู่ คนคนนี้อาจจะมีการตัดสินใจที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นหรือชัดเจนมากขึ้น หรือพยายามที่จะหยิบยื่นความรู้สึกอะไรให้กับคุณมากขึ้น เพราะอะไรเขามีแผนที่จะ ต้องการคุณแล้วก็มีคุณอยู่อะ เพราะเขาเองตัดคุณไม่ได้เช่นกัน มีโอกาสที่คนคนนี้จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยวิถีใดวิถีหนึ่งเพื่อให้คุณเข้าไปอยู่กับเขา แล้วหยิบยื่นความรู้สึกอะไรที่มัน มั่นคงขึ้น หรือชัดเจนมากขึ้น หรือทำอะไรที่มันเหมือนตัดสินใจอะไรมากขึ้นให้มันเป็น step ต่อไปกับกับคุณอะ อืม เพราะอะไร เพราะอยากให้คุณแสดงความรักกับเขาหรือยังอยู่กับเขาใน อารมณ์ประมาณนี้อยู่ เฮ้ย ไอ้สัตว์จะโดนเมื่อวะ ปิดไม่หมดเหรอ โอ เค ไพ่บอกแนะนำอะไรชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ Emperor The Hermit The Sun New Love Misunderstanding Twin Flame Let Go Unlikely It's up to you อืม อืมเอางี้ละกันธาตุดิน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับคุณนะคะ โอเค ช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะเป็น feel ที่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้มีการคุยกันหรือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเลือกอยู่ในที่ของตัวเองปลีกวิเวกเพื่อไปคิดไปตรึกไปตรองไปอะไรบางอย่าง ความสัมพันธ์ถ้าคุณจะเห็นว่าเขาเงียบๆหรืออยู่ดีๆก็อยู่ในหลืบแล้วก็ไม่ได้มีการติดต่ออะไรดูแบบเหมือนทำตัวกลายเป็นอากาศไม่อัพไม่โหลดไม่อัพไม่เดทหาเหี่ยวอะไรทั้งสิ้นกับชีวิตเรื่องเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คือ มันแต่ว่าเขายังมีความรู้สึกอะไรกับคุณอยู่คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่อาจจะปากแข็งหรือเป็นคนที่อีโก้เยอะหรือเป็นคนที่ชอบสั่งการบงการอะไรบางอย่างหรือเป็นคนที่ชอบอยู่เหนือคนอื่นชอบทำตัวแบบผู้นำหมู่บ้านพอสมควร แต่เขาก็มีหัวนมค่ะคนคนนี้ก็มีหัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เขาก็รู้สึกกับคุณแต่บางทีวิธีการที่เขาจะงอนง้อหรือเข้าหาคุณในแบบที่ อ่อนโยนนุ่มนิ่มเป็นเป็นหมีแพนด้าขนปุยอ่ะมันไม่ได้จริงแต่คือแบบว่าถามว่าเขารักไหมแต่ว่าเขาก็ยังรู้สึกกับคุณและอยากจะเป็นรักครั้งใหม่อะไรให้กับคุณเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะรักคนคนนี้และอยากจะเริ่มต้นอะไรกับคนคนนี้อาจจะต้องปล่อยวางกับพฤติกรรมที่เขาอาจจะหนังไก่ แบบไร้จุดหมายมันอาจจะยังแบบว่าเออคนคนนี้จะเลิกพฤติกรรมมาอ้อและมาอ้อแอกับคุณแบบที่คุณต้องการ ขนาดนั้นมันก็ยังไม่ได้เพราะว่าเขาเกิดมาเขาก็เป็นแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเออบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์มันไม่น่าเป็นได้หรอกคือแบบเราเราก็เหนื่อยนะนิสาคือแบบเฮ้ยถ้าอยู่กับแม่แล้วมันเหนื่อยอะไรขนาดนี้เราก็ไม่อยากแล้วป้าหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของคุณที่แบบว่าเออคุณอาจจะคิดว่าเขาแบบไม่แคร์คิดว่าเขานิ่งอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นคนที่เข้าใจยาก แล้วก็มีความเอาแต่ใจมันก็เลยแบบมันก็หลายอย่างที่แบบถ้าคุณจะเอาคนนี้จริงๆมันก็อาจจะต้องสู้ชีวิตนิดนึงแต่ว่าบางทีความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย Twin Flame กับ The Sun มาคือจริงๆมันก็จะมีความแบบเหมือนดึงดูดกันคือจริงๆอ่ะคุณก็ตัดเขาไม่ได้เขาก็ตัดคุณไม่ได้คือมันก็เลยเป็น feel แบบว่าเพราะอะไรมันมีความ บางอย่างที่มันดึงให้เรากับเขาเนี่ยยังต้องอยู่ด้วยกันก็เป็นไปได้ที่คุณกับเขาอาจจะเป็น Twin Flame ก็ได้แต่ Twin Flame ที่คุณจะจะเป็น Twin Flame ที่แบบค่อนข้างจะ dark side หรือแบบว่าอาจจะ hardcore แบบเหมือนทำเป็นทำกรรมอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่จริง มันเวลาอยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขไงเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเอาหรือไม่เอาตัวนี้ ตัว secret นี้แค่นั้นเลย อืมดูสิ อ่าดูความจากเขาถึงคุณนะคะ ยิ่งฉันได้รู้จักคุณมากขึ้นเท่าใดฉันก็รู้ว่าฉันเนี่ยยังพูดอีกแหละยิ่งฉันอ่ะยังยิ่งฉันได้รู้จักคุณมากขึ้นเท่าใดฉันก็รู้ว่าฉันรักคุณมากขึ้นเท่านั้นอือฮึ ฉันกำลังวางแผนจะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้ ฉันอาจจะเงียบนะแต่ฉันได้เรียนรู้มากมายระหว่างทาง การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะ สารเน่สารเน่นะ เล่นใหญ่เล่นโตเก่งที่สุดบนโลกใบนี้ก็คือมึงคือแบบ number one ผู้จัดผู้แจงจัดการจัดการอะไรในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็ลืมเขาไม่ได้แต่ก็ทำตัวเก่งเหลือเกินเขาจะบอกว่ายิ่งเขาได้รู้จักเกินอ่ะ ยังจะพูดมั่วอีกยิ่งเขารู้จักคุณอ่ะเขาก็ เขาเรียกว่าเขายิ่งรู้ว่าเขารักคุณมากขึ้นเท่านั้นนั่นแปลว่า เขาอ่ะเขารู้สึกอะไรกับคุณอยู่แล้วแหละ แต่ก็ยิ่งเห็นพฤติกรรมของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณแสดงออกกับเขาคือมันมันยิ่งทำให้เขา ไม่สามารถที่จะแบบตัดคุณไปได้ได้จริงๆอ่ะเพราะเขาก็รักคุณมากขึ้นกับกับสิ่งที่คุณทำแบบนี้เนี่ยแหละแล้วเขาก็วางแผนที่จะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้ อย่างที่บอกพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันอาจจะดูแบบเหมือนไม่แคร์เหมือนไม่สนใจเหมือนแบบเอออยู่ในที่ของเขาหรือมีความฟอร์มฟอร์มอะไรต่างๆแต่ว่าคนคนนี้ก็มีแผนการที่อยากจะกลับไปหาคุณอยู่ดีเพราะเขายังรู้สึกกับคุณอยู่และอ่ะเขาอาจจะเงียบ ฤาษีขนาดนี้อาจจะเข้าหลืบเข้ารูอะไรบางอย่างอาจจะไม่โพสไม่ทำไม่อ่าไม่เหี่ยวอะไรต่างๆเพื่อให้แบบว่าเออให้เรารับรู้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในแง่ที่ว่าเฮ้ยถ้าหายไป เป็นไรปะหรือแบบว่าเป็น feel แบบเออ แม่งไม่ต้องใครรู้เรื่องกูอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเงียบแต่ไอ้ช่วงที่เขาเงียบเนี่ยเขาก็ไปเรียนรู้อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างดังที่แม่งเงียบๆอยู่อย่างเงี้ยเออแล้วก็บอกว่าการที่เขาได้อยู่กับคุณเนี่ยมันก็คือทั้งหมดที่เขาต้องการอ่ะพอไปไปเรียนรู้แม่งเงียบๆใช่ไหมอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกที่ว่าเออ จริงๆแล้วเนี่ยการที่แบบฉันได้อยู่กับเธอเนี่ยมันก็มันก็คือทั้งหมดที่ฉันต้องการฉันก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะเบบีแต่แบบ <laughs> ที่ผ่านมาก่อนอันนี้เราอาจจะผิดใจกันนิดหน่อยอย่างเงี้ยแต่แบบแต่ฉันก็ยังต้องการเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็รอคอยที่จะพบเธอทุกวันเลยอ่ะ ในยังไง ก็คือ โอเคมันเป็น feel ของคนที่แม่งไม่คุยกันตอนนี้แต่แบบเออ เขาก็อยากคุยกับเราอยู่เออง่ายเลยอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยังตัดเขาไม่ได้ขนาดนั้นหรือว่าเออเราจะมีความแบบเออจะไม่ยอมอะไรเขาอะไรเงี้ยเออถ้าคุณเนี่ยจะเข้าไปคุยอะไรกับคุณตั้งอย่างหนึ่งก็พิจารณาตามความเหมาะสมนะก็อย่าแบบใจแข็งเกินไปหรือแบบว่าอะไรเงี้ยอย่าแบบว่าเออเอะอะก็โกรธอะไรเงี้ยเราก็ต้องเบาบางอุ้ยเบาบาง <laughs> ความโกรธความโมโหเราก็ต้องเบาบางแล้วก็ปล่อยวางนิดนึงโอเคปะเออราศีอะไรใดลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์เป็นคนกับชาวกองธาตุดินอ่ะ มา พูดมั่วให้หมดขวดละเอ่อพลูโตพิจิก อ่าธาตุลมเมถุนตุลกุมลิบาราศีตุลอันนี้ราศีเมษอควาเรียราศีกุมขออีกใบได้ปะ โอ้ อืม เมถุนตุลกุมพิจิกเมษจ้ะโอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงฝากติดตามช่องนี้ไปเลยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจด้วยใครที่ซื้อ Super Thanks ให้สาสาขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย